เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ยังวางใจไม่ได้ แม้ว่ารายจ่ายของคุณจะเท่าเดิม แต่ควรวางแผนการเงินไว้จะดีที่สุด เรื่องของการงานอาจจะต้องมีแผน 2 สำรองไว้ในการทำงาน เพราะในช่วงนี้จะมีการแปรผันและปรับเปลี่ยนอะไรต่ออะไรอย่างรวดเร็ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่แม้ว่าความรักจะลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ก็ยังไม่ปล่อยมือจากกันอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุย แต่ยังไม่ถึงขั้นคบหาดูใจสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ลึกๆในใจแล้วรู้สึกวิววิวอยู่ เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณดวงดีมาก ซึ่งสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีช้าบ้าง แต่ก็สำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ยังคงดีอยู่ ไม่ค่อยมีปัญหาที่จะต้องกังวลใจ ส่วนคนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คุณเป็นคนเก่งที่มีความสามารถในการหาเงินเข้ากระเป๋า แต่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ จะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายตลอด เรื่องของการงานขอให้คุณหาเครื่องชูกำลังเอาไว้ เพราะช่วงนี้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแบบสุดเหวี่ยง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะเจออุปสรรคโหดๆแต่คนรักของคุณก็ยังยืนอยู่เคียงข้างไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดยังมีโอกาสได้พบกับคนดีที่อยู่ห่างไกลจากคุณมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน แม้ว่าการเงินของคุณจะไม่หวือหวา แต่ก็มีความมั่นคงอย่างยิ่ง เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยแบบจริงจัง แต่ก็ต้องอดทน เพราะความสำเร็จของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดช่วงนี้อยู่เฉยๆจะดีกว่า เดี๋ยวความรักก็มาเองสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่ค่อยมีปัญหาเดือดร้อนเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องทำงานหนักแบบลุยเดี่ยว ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ จึงต้องเหน็ดเหนื่อยไปตามระเบียบ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าคู่รัก ส่วนคนโสดหากได้เจอคนดี คราวนี้อย่าชะล่าใจ เพราะนานๆกว่าคุณจะได้พบรักกับเขาสักทีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะมีรายได้จากทางอื่น เผลอๆรายได้เสริมจะแซงหน้ารายได้หลักเสียด้วย เรื่องของการงานคุณจะต้องเหนื่อยมาก โดยเฉพาะเหนื่อยใจ แต่ก็ต้องอดทน เพราะการทำงานของคุณมาไกลเกินไปแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะไม่หวาน แต่ก็ยังอยู่เคียงข้างกันประคับประคองกันไปเรื่อยๆ ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายแบบจุกจิกยิบย่อยมีค่าใช้จ่ายนู่นค่าใช้จ่ายนี่ไม่จบไม่สิ้นสักทีเรื่องของการงานของคุณก็จะต้องรอหน่อยงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่แค่ต้องรออีกสักหน่อยขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักจับมือร่วมกันสร้างอนาคตไปพร้อมๆกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้ศึกษาดูใจกับใครบางคนแบบเงียบๆดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ